สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เดี๋ยวบีจะพาดูอะไรค่ะ นี่ กระรอกกอดกันค่ะคุณผู้ชม กระรอกกอดและจูบกันด้วยค่ะ บีเห็นคาตาเลยเนี่ย อ่า กระรอกอะไรหน้าด้านขนาดนั้นนะ บีงงมาก บีนั่งอยู่ตรงโซฟานะคะ แค่กระจกกั้นนิดเดียวเอง เนี่ย กอดรัดฟัดเหวี่ยงแบบจูบพอดกันอยู่บนกิ่งไม้กิ่งกันเกาหน้าบ้านบีนะคะ เออ ด้านจริงนะกระรอกบ้านบีเนี่ย อืม ต่อหน้าต่อตา ไม่อายเทวดาฟ้าดิน ไม่พอ ไม่อายบีดนั่งหัวโดอยู่ตรงเนี้ย <laughs> โอ้ย มึนจริง เออ มันไส้น่าตบหัวทิ่มเลย กอดกันยังไม่พอเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวก็กัดกิ่งกันเกาบีดร่วงลงมาเต็มเลยนะ เปลือกกันเกาบีดอ่ะ อ่า เดี๋ยวก็กัดกล้วยไม้บีดอีก อืม บีดมันเขี้ยวนะ บีดจะตบกะโหลกเลยนี่ เออ กอดกันมีความสุขเหลือเกินนะ มีความสุขไม่ว่านะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวก็ไปกัด เดี๋ยวกอดกันเสร็จ เดี๋ยวก็ไปกัดกล้วยไม้บีดอีก ยอดกล้วยไม้บีดหักลงมาเต็มเลย อันไหนออกยอดออกมาอ่อนๆไม่ได้เลย กัดเล่นหมดนะคะเพื่อนๆ เออ หน้าด้าน กระรอกหน้าด้าน <laughs> โอ้ย บายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ่ายกระรอกหน้าด้านให้ดูนะคะ อืม ต่อหน้าต่อตา ไม่รู้จักอาย เออ ไม่อายคนเลยอ่ะ เออ กอดกันบีดเห็นเอาปากจูบกันด้วยนะคะ กอดแล้วก็เอาปากจูบกันด้วยนะ อืม ไม่รู้จักอายจริง เฮ้ย บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ ทักทายแค่นี้นะคะ ถ่ายกระรอกหน้าด้านหน้ามึนให้ดูค่ะ <laughs> หาว่าบีดพูดเกินนะของจริงนะเนี่ย ไม่ได้พูดเกินไปนะ อ่า